สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขเนาะเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน สอง จอนะครับ แล้วก็อีกจอหนึ่งไม่ชัดนะครับ เหมือนของผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนของเพื่อนๆไหมนะครับ แต่ว่าก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขดูนะครับ ปัญหาของผมก็คือว่าผมต่อ สอง จอกับ notebook ของผมตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้หัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็น วี จี เอ นะครับ แล้วก็ต่อเข้า จอตัวนี้นะครับ เป็นจอจอตั้งโต๊ะจอของเครื่อง พี ซี ธรรมดานะครับ แล้วก็ทำให้ภาพตรงนี้เนี่ยมันไม่ชัดนะท่านผู้ชม แล้วก็มันฟ้องขึ้นมาด้วยว่า input not support นะครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยจอของผมตัวนี้เนี่ยมันมีความละเอียดกว่าจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ มันถึงหายนะครับ อันนี้ผมก็ลองดูเหมือนกันนะท่านผู้ชม เอาไปดูนะครับ ก็คือผมไป setting นะครับ ตัวของหน้าจอนะ เดี๋ยวผมย่อตรงนี้ก่อนนะครับ ผมไปตรงนี้นะครับ ไปที่ display setting นะครับ หลังจากที่เราเสียบจอเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตดูนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถคลิกเลือกจอได้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกเลือกจอสองนะ เราจะมาตั้งค่าจอที่สองนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกมาเลื่อนเลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็มาตรงที่เขียนว่า Advanced Display นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ตัวจอที่เราใช้อยู่ Desktop Mode เนี่ย มันจะเป็น หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ด หกแปด นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ที่ ส่งสัญญาณมาก็จะเป็น หนึ่งเก้า สองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่ง มันความละเอียดมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่กับจอนี้นะ มันก็เลยเป็น น่าจะเป็นกับตัวนี้นะครับ ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตัวนี้นะครับ refresh rate นะครับ ให้มันเข้ากับตัวจอตัวที่สองตัวนี้นะ ก็เลยลองกดหาดูนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ย refresh rate มันก็จะเป็น ตะกี้เนี่ยน่าจะถูกแล้วนะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ทำให้ชัดได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ สัญญาณที่ออกมานะครับ ส่งให้จอตัวที่สองเนี่ย ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวบนแล้วนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้ก็ ความละเอียดตรงนี้เนี่ย มันก็จะละเอียดขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะไม่ฟ้องแล้วนะครับ หรือว่าถ้าของใครที่ ต่อแล้วเป็นแบบของผมเนี่ย ลองไปตั้งค่าตัวนี้ดูนะครับ ก็คือตั้งค่าตัว refresh rate ตัวนี้นะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวจอตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวแปลงด้วยเนาะท่านผู้ชม ถ้าเป็นออกมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วมาเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเรามีการแปลงขึ้นมาหรือว่า จอตัวนี้เนี่ย มันเป็น เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วความละเอียดจอตัวนี้ละเอียดกว่านะครับ แล้วก็ไปส่งเข้าจอที่สองเนี่ยมันชอบจะมีปัญหาตรงนี้นั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแปลงด้วยเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็เราก็จะตั้งเอาแบบนี้แหละนะผมก็จะตั้งแบบนี้โปรเจคเตอร์ก็คล้ายๆกันนะผมก็จะตั้งลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ดูสเปคของโปรเจคเตอร์แล้วก็ตั้งเอาเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่เป็น ใส่ วี จี เอ เงี้ยชอบมีปัญหานะครับ ก็คือความละเอียด มันจะไม่เท่ากัน หรือว่าความถี่ refresh rate อะไรเงี้ยน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับ เพราะว่านี่ผมก็ได้ลองตั้งค่าแล้วมันใช้ได้นะผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ผมใครที่ติดปัญหาตรงนี้อยู่ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะสำหรับใครที่ใช้จอเก่าๆนะครับ <laughs> แล้วก็เครื่องอาจจะเป็น notebook หรือว่า computer ที่เป็นตัวใหม่หน่อย อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยตั้งลองตั้งตรงนี้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ